ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ช่องใจรักพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องใจรักพระเครื่องเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ก็เป็นพระเก่าๆนะครับ แล้วก็มีของใหม่ๆแค่ไม่กี่ชิ้นนะพี่นะ สี่ห้า ชิ้นนะครับ ก็มาลงแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันกันในราคาที่แบบว่า สมเหตุสมผลนะครับ เอาแบบไม่แพงนะครับพี่ เอา เอาแบบไม่แพงหลักร้อยกันไป อ่ะ ต่อมานะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการแรกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ หลังยันนะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ เหรียญนี้สวยนะครับพี่ เหรียญนี้สวยๆเลยพี่ ปกติเปิดไว้ เอ่อ เก้าร้อย หนึ่งพัน นะครับ วันนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ วันนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ ปีสองหนึ่งหลังยันแบบนี้พี่ ผิวสวยๆยันคมๆนะครับ ผิวสวยๆลัง เอ้ย ยันคมๆนะครับ นี่ดูเส้นสายลายยันนะครับ เดิมๆเลยนะพี่นะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ รายการที่หนึ่ง ต่อมารายการที่สองนะครับ รายการที่สองเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่นะครับ อ่า พรหมปัญโยนะครับ ปีสองห้าสามหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ สวยๆคมๆนะพี่นะ แล้วเดี๋ยวลองส่องดูเส้นสายลายยันนะครับ ความคมชัดนะครับพี่ นี่ ดูนะครับ ร่องรอยการจานนะครับ ความสวยนะครับพี่ ความคมชัดนะครับ นี่ดูตัวหนังสือนะครับ พระสวยชัดเจนดีเลยนะครับ พระสวยชัดเจนดีนะครับ เหรียญนี้สมบูรณ์มากนะครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่ดู่นะครับ พรหมปัญโยนะครับ ปีสามหนึ่งนะพี่นะ ดูเส้นสายลายยันนะครับพี่ สวยๆผิวไฟๆเลยนะครับ สวยๆผิวไฟๆเลยนะพี่นะ เหรียญนี้นะครับ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับพี่ เอาไปแปดร้อยบาทนะ ปกติเปิด หนึ่งพัน นะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับ รายการที่สามเป็น เอ่อ หลวงพ่อเขียนนะครับ ธรรมรักขิโตนะครับพี่ ด้านหลังเป็นหลังพระพุทธชินราชนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเก่านะครับพี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกๆของหลวงพ่อเขียนเลยนะครับ นี่ ดูนะครับ ด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชนะครับ เหรียญยุคสองสี่กว่านะครับพี่ เหรียญยุคสองสี่กว่านะครับ แล้วดูนะครับนี่ ความคมชัดนะครับ ตัวยันอักขระนะครับ แล้วดูความตึงนะครับของพื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญสวยเดิมสมบูรณ์นะครับ อ่า เหรียญสวยๆเลยนะพี่นะ เหรียญสวยๆเลยนะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับ อ่า เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ รายการที่สามนะครับ ขอเจ็ดร้อยบาท ต่อมารายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่เป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อแพรนะครับ วัดพิกุลทองนะครับพี่ อันนี้เป็นเหรียญหล่อเก่าๆนะครับ เนื้อโลหะทองผสมนะครับ หล่อโบราณนะครับพี่ แบบนี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับ เดิมๆนะครับพี่ เดิมๆเลยพี่ ดูเลยพี่เนี่ย เส้นสายลายยันความคมชัดนะครับ สวยๆชัดเจนแบบนี้พี่ สวยๆชัดเจนเลยนะครับ แล้วดูนะพี่นะ นี่ ร่องรอยคราบเบ้าคราบตะกันต่างๆนะครับ เดิมๆสมบูรณ์นะครับ พระองค์นี้สวยเดิมๆสมบูรณ์นะครับ แล้วดูตามซอกนะพี่นะ ตามซอกนี่จะเป็นแบบ ขี้เบ้าเลยนะครับและหลุมกรวดหลุมทรายเขามีนะครับเนี่ยหลุมกรวดหลุมทรายร่องตามมุดต่างๆนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับเมื่อวานเปิดไว้ หนึ่งพัน นะครับวันนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อแพนนะครับ ต่อมานะครับรายการที่ ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นเหรียญเนื้อนวะด้วยหรือเปล่านะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อนวะด้วยหรือเปล่านะครับเหรียญนี้ไม่อยากสัมผัสเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพระสวยนะครับพี่เพราะว่าพระสวยนะครับรายการที่เจ็ดของเรานะครับแล้วเหรียญมีรอยจานนะเป็นร่องรอยการจานรอยลายมือนะครับหลวงพ่อคูณเลยนะครับพี่นี่แล้วดูนะครับใบหน้าใบตาติดชัดนะครับตัวยันตัวหนังสือนะครับสวยๆเดิมๆนะพี่นะนี่ดูโค้ดนะครับดูโค้ดนะครับพี่แล้วดูความคมชัดนะครับขององค์พระนะครับสวยนะครับพี่สวยนะครับ เมื่อวานเปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับวันนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่นะ วันนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับแก้เหงาแก้เครียดกันไปนะครับก็ปีใหม่นะครับไม่อยากให้พี่ๆทุกท่านนะครับ อ่ามีความทุกข์ความโศกความเศร้านะครับพี่เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับฉันทสิรินะครับพี่อายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะครับเป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับหลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับลมดำนะครับสวยๆเลยพี่แล้วดูเลยพี่ เส้นสายลายยันนะครับความเดิมนะครับพี่เส้นสายลายยันความคมชัดนะพี่ต้องบอกว่าโอ้โหคมชัดจริงนะครับแล้วเหรียญสวยจริงนะครับพี่เหรียญไม่โดนการใช้เลยนะครับนี่จมูกมีนิดๆนะครับมีโดนนิดๆนะครับและเหรียญยังสมบูรณ์นะครับพี่ สำหรับรายการที่หกเรานะครับพระสวยแบบนี้นะครับเอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่หกขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับต่อมารายการที่เจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่านนะครับพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่ผิวแบบว่าออกมันปูนะครับผิวแบบออกมันปูนะครับสวยนะครับพี่สวยครับนี่ ดูนะครับเส้นสายลายยันนะครับนี่ความคมชัดนะครับ ในใบหน้าใบตานะครับแล้วดูพื้นเหรียญนะครับคมๆเลยนะพี่นะคมๆเลยพี่สวยจริงนะครับเหรียญนี้นะครับแม้แต่จะผ่านการใช้มาเล็กน้อยนะครับ ก็ยังดูได้ง่ายนะครับยังเป็นเหรียญที่ดูได้ง่ายนะครับนี่ คมๆเดิมๆนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่านรายการที่เจ็ดนะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่แปดนะครับรายการที่แปดของเราเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนะครับเป็นพิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนะครับเป็นวัดเกตชัยโยนะครับพี่เป็นวัดเกตชัยโยพิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนะครับ สวยๆนะพี่นะสวยๆเลยพี่แล้วดูนะพี่ความเก่านะครับเนื้อเก่านะครับพี่เนื้อแบบเนี้ยพี่ดูดินี่ ร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับนี่รอยยุบนะครับรอยหลุมรอยโพรงต่างๆนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่นะนี่ ดูความเก่านะพี่เก่าจริงนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับพิมพ์ฐานเอ่อเจ็ดชั้นนะครับพี่องค์นี้นะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะปกติเปิด หนึ่งพันสองร้อย นะครับวันนี้เอาแปดร้อยบาทนะพี่ รายการที่แปดต่อมารายการที่เก้านะครับรายการที่เก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับเกสาโรนะครับปีหนึ่งเก้านะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่รายการที่เก้าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับหลวงปู่แก้วนะครับเกสาโรนะครับเหรียญสวยๆนะพี่เหรียญสวยๆเนื้อทองแดงนะครับนี่ดูผิวพรรณนะครับอักขระลายยันต์ต่างๆนะครับพระสวยชัดเจนนะครับพี่พระสวยชัดเจนนะครับแล้วดูโค้ดนะครับเหรียญมีโค้ดตอกแบบนี้พี่ เหรียญมีโค้ดตอกแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ดูง่ายนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ดูง่ายนะครับเดิมๆเลยนะครับพี่เหรียญยังเดิมๆสวยๆอยู่เลยนะครับสำหรับเหรียญพระปิตานะครับหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่เก้าต่อมารายการที่สิบนะครับรายการที่สิบนะครับเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นพระจิตรลดานะครับเป็นพระสมเด็จจิตรลดานะครับของในหลวงนะพี่นะปีศูนย์เก้าประมาณนั้นนะครับแล้วดูมวลสารนะครับนี่ดูพวกมวลสารต่างๆนะครับในเนื้อพระนะครับนี่แน่นๆเลยนะครับองค์นี้ถือว่าแน่นๆสวยๆนะครับด้านหลังนะครับ มีร่องรอยการทาทองนะครับพี่มีร่องรอยการทาทองเก่านะครับสำหรับพระสมเด็จจิตรลดาองค์นี้นะครับนี่สวยเดิมสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่จิตรลดาองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับแบ่งปันเลยพี่รายการที่สิบ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะเป็นพิมพ์กลางนะครับออกวัดปราสาทนะครับพี่ออกวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับนี่แล้วดูนะครับเป็นเนื้อขาวก้านมะลิเลยนะพี่นะออกเนื้อขาวก้านมะลิเลยนะครับนี่ดูง่ายนะครับพี่องค์นี้ถือว่าดูง่ายมากนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะปีศูนย์หกนะครับพี่เนื้อขาวๆสวยๆนะพี่ พร้อมตลับสแตนเลสหนึ่งใบนะครับพร้อมตลับสแตนเลสหนึ่งใบนะครับเดิมๆนะครับพี่เอาไปห้าร้อยบาทแล้วกันพี่ เอาไปห้าร้อยบาทนะพี่หลวงปู่ทวดองค์เนี้ย ต่อมารายการที่สิบสองนะครับสิบสองนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับหลังเตารีดนะครับพี่หลังเตารีดนะครับอันนี้ออกวัดทรายขาวนะครับพี่ออกวัดทรายขาวนะเป็นอาจารย์นองนะครับนี่จังหวัดปัตตานีนะครับเป็นโค้ดตอกนะครับพี่เป็นโค้ดตอกลงไปนะไม่ใช่โค้ดถอดนะครับเป็นโค้ดตอกนะครับแล้วพระค่อนข้างสวยนะครับพี่ นี่ดูใบหน้าใบตานะครับนี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะเนี่ย สำหรับหลวงปู่ทวดอาจารย์นองนะครับออกวัดทรายขาวนะครับนี่สวยๆเดิมๆนะครับเส้นสายความคมชัดลายพิมพ์ต่างๆนะครับเดิมๆนะพี่นะเอาไปแปดร้อยบาทแล้วกันพี่เอาไปแปดร้อยบาท ต่อมานะครับ รายการที่สิบสามนะครับสิบสามเป็นเขาเรียกว่าพระนาคปกนะครับพี่นาคปกนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับหลวงปู่ใจนะครับวัดเสด็จนะครับ อ่าเป็นพระนาคปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับพี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้พี่แล้วองค์นี้นะครับดูง่ายนะครับพี่องค์นี้ดูง่ายมากนะครับเนี่ยลงไว้หลายรอบแล้วนะครับวันนี้เอาหกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับสวยๆเก่าๆแบบนี้พี่ ขอหกร้อยบาทนะครับพี่ ต่อมานะครับรายการต่อมานะครับรายการที่ สิบสี่นะครับสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับพี่เป็นเหรียญเก่าๆนะครับสองสี่แปดสองนะครับวัดหนองโพนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับมีร่องรอยการใช้เหรียญมีรอยจานนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะเหรียญเก่าจริงนะครับเหรียญเก่าจริงนะครับขอบข้างเป็นขอบกระบอกนะครับขอบข้างเป็นขอบกระบอกห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงนะครับสองสี่แปดสองนะครับพี่เขียนว่าสองสี่แปดสองแล้วแล้วดูนะครับเส้นสายลายยันตัวตัดแบบนี้เลยพี่ตัวตัดแบบนี้นะครับแล้วสวยมากนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ขอแปดร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ขอบข้างเป็นขอบกระบอกนะครับด้านหลังห่วงเชื่อมสวยๆนะครับห่วงเชื่อมสวยๆนะครับนี่ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ ต่อมารายการที่สิบห้านะครับ สิบห้านะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อเมฆพัดนะครับหลวงปู่นาคนะครับวัดห้วยจระเข้นะครับพี่องค์นี้เก่าจริงนะครับลงไปเมื่อวานนะครับพี่องค์นี้คือเก่าจริงนะครับพี่พี่ดูได้เลยนะครับแล้วร่องรอยการจานนะพี่เหมือนมันจะช้ำๆนะครับไปกับร่องรอยการใช้นะครับทำให้แบบ มองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่พระเนี่ยเก่าจริงนะครับมีอายุเลยนะครับพี่องค์นี้นี่คือต้องบอกว่ามีอายุเลยนะครับสวยๆนะครับพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับสำหรับปิดตาหลวงปู่นาคนะครับวัดห้วยจระเข้นะครับแบบนี้นะครับพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทดีดีไหมพี่เนี่ยขอเจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่เนี่ยสวยๆเก่าๆนะพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับมาก่อนปิดก่อนได้เลยนะครับ ต่อมานะเป็นพระกุนาดูนนะครับพี่เป็นพระกุนาดูนนะครับอยู่ในตลับสแตนเลสนะครับพี่นี่เป็นพระแผงตัดนะครับเก้าองค์นะครับพี่เนื้อเก่าๆเลยนะครับเนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะสำหรับพระกุนาดูนนะครับเนื้อดินนะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยพี่นี่ดูร่องรอยความเก่าคราบราต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับรายการที่สิบหกนะครับพี่อันนี้สิบหกนะครับนี่เก่าจริงและสวยจริงนะครับสำหรับพระกุนาดูนนะพี่นะเดิมๆแบบนี้พี่สิบหกนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับรายการที่สิบหก ต่อมาสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับปีสองห้าสองห้านะครับเอาแปดร้อยเหมือนกันนะครับเหรียญนี้เอาแปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับนี่แล้วดูนะครับเหรียญสวยๆเก่าๆเดิมๆนะพี่สำหรับเหรียญหลวงปู่ดูนะครับนี่ พรหมปัญโยนะครับแล้วดูท้องเหรียญนะครับท้องเหรียญจะเป็นตัวยันแบบนี้ครับแล้วมีรอยจานนะครับพี่แล้วท้องเหรียญมีรอยจานนะครับนี่ดูจานนี่เห็นไหมพี่นะเป็นรอยจานนะครับสำหรับแหวนหลวงปู่ดูนะครับพรหมปัญโยปีสองห้านะครับนี่ วงนี้ขอสักแปดร้อยบาทแล้วกันพี่เอาไปแปดร้อยบาท <coughs> ต่อมารายการที่เท่าไหร่แล้วนะพี่ ต่อมารายการที่สิบแปดนะครับสิบแปดนะครับเป็นแผ่นปั๊มนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคปีหนึ่งสองนะครับเป็นแผ่นปั๊มเนื้อทองแดงนะครับพี่เป็นแผ่นปั๊มเนื้อทองแดงนะครับสวยๆเลยนะพี่นะนี่ดูนะครับร่องรอยการปั๊มนะครับคมๆชัดๆแบบนี้นะครับพี่ คมๆชัดๆแล้วดูนะครับความเอ่อความคมชัดนะครับของลายยันต์นะครับอักขระ ตัวหนังสือต่างๆนะพี่สวยจัดชัดเจนนะครับ สวยจัดชัดเจนนะครับพี่แล้วดูร่องรอยนะพี่เดี๋ยวขออนุญาตจับนะครับนี่สวยๆคมๆเลยครับเส้นขนแมวเส้นลายยันต์ต่างๆวิ่งคมชัดเจนนะครับสำหรับแผ่นปั๊มนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับพี่ปีหนึ่งสองนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่นะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะมีองค์เดียวนะครับเอาเจ็ดร้อย ต่อมารายการที่สิบเก้านะครับเป็นรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไร่นะครับพี่เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับนี่องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่สวยนะครับสมบูรณ์นะครับพี่นี่ร่องรอยการปั๊มนะครับปั๊มด้วยเนื้อทองเหลืองนะครับพี่แล้วดูนะครับความตึงนะครับรอยตัวตัดนะครับพี่รอยตัวตัดแบบนี้เลยแล้วดูนะครับนี่ พระเนี่ยพี่มีรอยปิ้นนะครับมีรอยขีบปิ้นนะครับเดิมๆนะครับเขียนว่าวัดดอนไร่นะครับพี่เขียนว่าวัดดอนไร่นะครับสำหรับรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับกิ่งดังนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันครับ ต่อมานะครับรายการที่ยี่สิบนะครับยี่สิบนะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์พุงป่องนะครับหลวงปู่สุขนะครับวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับเป็นปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับองค์นี้เก่าจริงนะครับพี่องค์นี้เก่าจริงนะครับนี่แล้วด้านหลังนะครับมีร่องรอยการจานนะพี่องค์นี้เก่ากึกกึกเลยนะครับเก่าจริงๆนะครับอย่าพลาดนะครับองค์นี้อย่าพลาดเลยนะครับผมต้องบอกก่อนเนี่ยสวยๆเก่าๆแบบนี้พี่ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับสำหรับปิดตาพิมพ์พุงป่องนะครับหลวงปู่สุขนะครับวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับ เอาไปแปดร้อยบาทนะครับเก่าจริงนะครับอันนี้ไม่ได้แกล้งเล่นนะครับเก่าจริงนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับขี่ไก่หางพวงนะครับพี่เป็นพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะครับนี่เป็นพระเนื้อดินนะครับพี่เป็นพระเนื้อดินนะครับหลวงพ่อปานนะครับพี่วัดบางนมโคนะครับนี่แล้วดูร่องรอยการอุดนะครับมีร่องรอยการอุดผงพุทธคุณนะครับนี่เป็นผงแบบนี้เลยแล้วดูนะครับนี่ เป็นพระพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะครับสวยๆเดิมๆนะครับพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่แล้วดูเส้นสายรายยันความคมชัดนะครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้พี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้พี่ขอสักแปดร้อยบาทแล้วกันพี่หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับเอาไปแปดร้อยบาท ต่อมารายการที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับพรมสีหน้านะครับพี่เป็นเหรียญรูปไข่นะครับหลวงปู่ดูนะครับ พรมสีหน้านะครับเหรียญสวยนะครับพี่เหรียญสวยเก่านะครับนี่ นี่ดูนะครับนี่ร่องรอยความเก่านะครับ ดูนะครับพี่นี่โอ้โห เก่ากึกเลยนะพี่นะเก่ากึกเลยนะครับแล้วดูนะครับ จับไม่ค่อยถนัดนะครับเพราะว่าองค์พระเนี่ยมีค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับจะหลุดมือนะพี่นะอ่าชิ้นนี้นะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่สำหรับพรมสีหน้าหลวงปู่ดูนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับต่อมายี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับเป็นเหรียญเอ่อ เขาเรียกว่าเหรียญอะไรมันสี่เหลี่ยมอ่ะพี่สองห้าสองหนึ่งนะครับเนี่ยดูง่ายนะครับเหรียญนะครับดูง่ายมากนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเหรียญนี้นะครับ ขอห้าร้อยบาทนะครับนี่ตัวตัดแบบนี้เลยพี่ค่อยๆพิจารณากันนะครับค่อยๆดูนะครับนี่เส้นสายลายยันความคมชัดนะครับสวยๆเดิมๆนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับ ปีสองหนึ่งนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับขอห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่นะครับเป็นอกเรานะครับอของ พิษณุโลกนะครับเป็นอกเราประตูวิหารนะครับของ พระพุทธชินราชนะครับพี่เนี่ยสวยๆเก่าๆเลยนะครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับสำหรับอกอกเรานะครับพี่แล้วดูร่องรอยการเชื่อมนะครับ เชื่อมนิดเดียวนะครับเชื่อมนิดเดียวแล้วเดิมมากนะครับ แล้วเดิมมากนะครับพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับอกเรานะครับพระวิหารนะครับ พิษณุโลกนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับต่อมารายการที่ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับพี่เป็นเหรียญเก่าๆนะครับเป็นเหรียญเก่าๆรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเหรียญสวยนะครับคมชัดนะครับ เหรียญสวยคมชัดเลยพี่ดูดิพี่เส้นสายลายยันนะครับความตึงนะครับพี่แล้วดูนะครับนี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเหรียญนี้นะครับพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับสวยๆแบบนี้พี่ขอเจ็ดร้อยบาท ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ่อยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกนะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่ผู้นะครับวัดนอกนะครับเป็นเกจิอาจารย์นะครับ สายชลบุรีนะครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่านะครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับยันเยินแบบนี้เลยนะพี่นะยันเยินแบบนี้เลยพี่สวยๆเดิมๆนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับสำหรับปิดตาหลวงปู่ผู้วัดนอกนะครับเนี่ยขอเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับสวยคมแบบนี้พี่ขอเจ็ดร้อย ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญนะครับของอุปชาวัดบ้านทวนนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับสวยๆนะครับพี่อุปชาวัดบ้านทวนนะครับเหรียญสวยชัดเจนนะครับเหรียญสวยชัดเจนนะครับและแล้วพี่ดูนะครับเส้นสายลายยันนะครับตัวหนังสือนะครับมีความคมชัดนะครับแล้วเหรียญนะเป็นตัวตัดขอบกระบอกนะครับพี่นี่แล้วดูตัวหนังสือเลยพี่เหรียญสภาพใช้ๆนะครับเหรียญสภาพใช้ๆนะครับขอหกร้อยบาทนะครับเหรียญอุปชาวัดบ้านทวนนะครับพี่ เอาไปหกร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อโบยนะครับวัดมะนาวนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบยนะครับวัดมะนาวนะครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อทองเหลืองนะครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อทองเหลืองนะครับแล้วดูคราบเบ้านะพี่ คราบเบ้าเดิมๆสวยๆนะครับพี่สำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อโบยนะครับเดิมๆเลยนะพี่นะเดิมๆได้ใจเลยนะครับสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อโบยเหรียญนี้นะครับนี่สวยๆคลาสสิกนะครับสวยเดิมคลาสสิกนะครับสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อโบยนะครับวัดมะนาวนะครับอ่ะเหรียญนี้นะครับ อ่าเอาไป หกร้อยบาทนะครับพี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับต่อมารายการที่ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญเอ่อพรหมมุนีนะครับพี่พระสังฆราชแพรนะครับเป็นเหรียญพรหมมุนีนะครับสองสี่หกสี่นะครับขอแปดร้อยบาทแล้วกันพี่เนี่ยเหรียญนี้ขอแปดร้อยบาทแล้วกันพี่เหรียญเก่าๆนะพี่นะเอาไปแปดร้อยนะครับเนี่ยค่อยๆพิจารณาดูนะครับความคมชัดนะครับนี่ในเรื่องของตัวตัดนะครับเดิมๆนะครับพี่แล้วดูห่วงเชื่อมนะครับสวยๆนะครับพี่เนี่ยขอแปดร้อยบาทนะครับสองสี่หกสี่นะครับเหรียญ พรหมมุนีนะครับพระสังฆราชแพรนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อขันนะครับวัดนกกระจาบนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่านะครับพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญเก่านะครับสวยๆนะครับพี่ดูเส้นสายลายยันนะครับนี่นี่ดูร่องรอยการเชื่อมนะครับขอบข้างเป็นขอบกระบอกนะครับขอบข้างเป็นขอบกระบอกเลยนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อขันนะวัดนกกระจาบนะครับพี่ดูขอบข้างตัวตัดนะครับ สวยๆนะครับพี่แล้วห่วงเชื่อมเดิมๆแบบนี้พี่ เหรียญหลวงพ่อขันนะครับวัดนกกระจาบนะครับเหรียญหายากนะครับเหรียญเดิมๆโบราณนะครับหายากนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับ ต่อมารายการที่สามสิบนะครับ สามสิบเป็นงบน้ำอ้อยนะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับจังหวัดสุพรรณนะครับพี่อันนี้เก่าๆนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับพี่เก่าๆเดิมๆโบราณนะครับสำหรับงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมนะครับนี่ ชิ้นนี้นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียม ต่อมานะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับรุ่นสงครามเกาหลีนะครับองค์นี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับพิมพ์สวยนะครับมีโค้ดนะครับพี่พิมพ์สวยมีโค้ดนะครับสำหรับชินราชสงครามเกาหลีนะครับเดิมๆนะครับพี่พระเดิมๆนะครับแล้วดูนะครับนี่พวก เขาเรียกว่าอะไรพี่ร่องรอยจีวรต่างๆนะครับร่องรอยบัวนะครับพี่การแต่งพิมพ์การเซาะพิมพ์นะครับสวยนะครับพี่สวยมากนะครับรายการที่สามเอ่อสามสิบหนึ่งนะครับ รายการที่สามสิบหนึ่งนะครับนี่ เอาไปสัก หนึ่งพัน บาทนะครับองค์นี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมารายการที่สองเอ้ยสามสิบสองนะครับสามสิบสองนะเป็นงบน้ำอ้อยนะครับของหลวงพ่อโบ้ยนะครับวัดมะนาวนะครับเป็นงบน้ำอ้อยเก่าๆนะครับขอหกร้อยบาทนะครับพี่งบน้ำอ้อยหลวงพ่อโบ้ยนะครับวัดมะนาวนะครับนี่เอาหกร้อยบาทพอพี่นะงบน้ำอ้อยชิ้นนะพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบสอง ต่อมาสามสิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นซะไอ เอ่อรุ่นแรกนะครับปีหนึ่งสองนะครับปีหนึ่งสองนะครับเหรียญเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเหรียญเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับวัดแจ้งนอกนะครับปีหนึ่งสองนะครับดูเส้นสายลายยันนะครับความคมชัดนะครับพี่แล้วดูนะครับพี่นี่ใบหน้าใบตานะครับเดิมๆนะครับพี่เดิมๆเลยพี่เนี่ยสวยๆเก่าๆเลยนะครับเหรียญเก่าๆเลยนะพี่นะแล้วสวยนะครับสวยมากนะครับเหรียญนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับวัดแจ้งนอกปีหนึ่งสองครับเอาแปดร้อยบาท ต่อมารายการที่สามสิบสี่นะครับ สามสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับพี่เหรียญนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ อ่าเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะพี่นะนี่เหรียญเก่าๆแบบนี้พี่ขอเจ็ดร้อยนะครับหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเกจิอาจารย์น่าจะทางสายสุพรรณนะครับพี่น่าจะเป็นสายสุพรรณนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับรายการที่สามสิบสี่ ต่อมาสามสิบห้านะครับสามสิบห้านะครับเป็น เอ่อเป็นพระสุพรรณยอดโถนะครับเนื้อชินเงินนะครับพี่เป็นพระสุพรรณยอดโถนะครับเนื้อชินเงินนะครับเก่าๆนะครับพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับนี่ สวยๆเก่าๆเดิมๆนะครับสำหรับพระสุพรรณยอดโถนะครับเนื้อชินเงินนะพี่นะนี่ เป็นพระเนื้อชินนะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับองค์นี้ขอสักเก้าร้อยบาทได้ไหมพี่ ขอสักเอ้ยไม่เอาเก้าร้อยเอาแปดร้อยดีกว่าพี่สำหรับสุพรรณยอดโถเนี่ย เนี่ยเอาเอาแปดร้อยบาทนะครับเนื้อชินเงินนะครับสวยๆเก่าๆนะพี่เอาไปแปดร้อย รายการที่สามสิบห้านะต่อมารายการที่สามสิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับอ่ารุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับเหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับเหรียญนี้ขอแปดร้อยบาทนะครับพี่ดูนะครับเส้นสายรายยันนะครับตัวหนังสือนะครับนี่รอยจานนะครับอักขระรอยจานต่างๆนะครับเดิมๆเลยนะพี่นะแล้วตัวตัดนะครับนี่แล้วดูนะครับตัวหนังสือตัวยันต่างๆนะครับสวยๆนะครับเหรียญมีจานนะครับเหรียญมีจานเดิมๆนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับเอาไปแปดร้อย ต่อมารายการที่สามสิบเจ็ดนะครับสามสิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญบัวข้างนะครับหลวงปู่ดูนะครับเหรียญนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเหรียญบัวข้างหลวงปู่ดูนะครับไอ้ผมไอ้ผมมะปัญโยนะครับหลวงปู่ดูนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงสวยๆเดิมๆเลยนะครับสำหรับเหรียญบัวข้างนะครับปีสองศูนย์นะครับปีสองศูนย์นะครับเดิมๆนะครับพี่เหรียญเดิมๆสวยๆนะพี่ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบเจ็ดต่อมาสามสิบแปดนะครับสามสิบแปดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้เก่าจริงสวยจริงนะครับองค์นี้เก่าจริงสวยจริงนะครับพี่ดูนะครับเดิมๆเลยนะครับเดิมๆสวยๆนะครับพี่เดิมๆสวยๆนะครับแล้วดูนะครับ ร่องรอยนะครับเป็นร่องรอยการเทนะครับเป็นการเทนะเป็นเบ้ากระดกนะครับ พระสวยคลาสสิกนะครับพระสวยคลาสสิกนะครับนี่ดูเนื้อเก่ามากนะครับเนื้อเก่ามากนะครับองค์นี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ ต่อมารายการที่สามสิบเก้านะครับสามสิบเก้านะครับเป็นเหรียญหล่อเก่าๆนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับพี่ไม่ทราบที่นะครับเป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่ดูร่องรอยการหล่อนะครับร่องรอยการหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ สวยๆเดิมๆนะครับพี่สวยๆเดิมๆนะครับนี่สำหรับเหรียญหล่อนะครับพระพุทธนะครับเก่าๆนะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญหล่อพระพุทธเก่านะครับ ต่อมารายการที่สี่สิบนะครับสี่สิบนะครับเป็นพระชัยนะครับเป็นพิมพ์ต้อนะครับพี่เป็นพิมพ์ต้อนะครับหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับองค์นี้นะพี่ดูดิ โอ้โห เนี่ยเก่าจริงนะผิวขึ้นน้ำทองเลยนะพี่นะผิวขึ้นน้ำทองแล้วเก่าจริงด้วยนะครับพี่ดูร่องรอยความเก่านะครับแล้วดูด้านใต้ฐานนะพี่นะเป็นรอยช่อรอยเดือยการแทงตะไบนะครับแบบนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับพระชัยหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นพิมพ์ป้อมเล็กนะพี่นะ น่าจะเป็นพิมพ์ป้อมป้อมเล็กนะครับพูดผิดนะครับเนี่ยเอาไป แปดร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการสุดท้ายนะเป็นพระปิดตานะครับนี่เนื้อผงคุกลักแล้วก็มีปิดทองเก่าๆนะครับไม่ทราบที่นะพี่นะไม่ทราบที่ขอห้าร้อยบาทนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันมาจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องคนนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ